แนะนำนิยายออกใหม่ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 29 เริ่มกันที่บายเรื่องแรก สัมผัสใจสื่อวิญญาณ เซนรินักธุรกิจค้างานศิลปะถอมาหามิโคโตะถึงบ้าน เพราะหลงใหลในภาพวาดของเขาที่กลายเป็นไวรัล เซนริชักชวนเขาให้ไปเรียนต่อที่โตเกียว เพราะต้องการปั้นให้เป็นจิตรกรในสังกัด โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มิโคโตะวาดนั้นเป็นภาพของวิญญาณ และมิโคโตะก็วาดได้เพียงสิ่งที่ไม่มีชีวิตเท่านั้น เรื่องที่ 2 นิยายที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเรื่องดัง รักหมดใจ My Hero มาซาฮิโร่นักเรียนม.ต้นที่ฝืนเข้าร่วมก๊วนเด็กเกเร แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เบ๊ได้พบกับโคสุเกะครูมัธยมที่ออกตระเวนสั่งสอนเด็กเกเรให้กลับตัวกลับใจ มาซาฮิโร่ถูกโคสุเกะช่วยให้มีที่ยืนโดยไม่ต้องอ้างว้างอีกต่อไปเลยปลื้มโคสุเกะ แต่ก็ถูกเขากระตุ้นอย่างรุนแรงจนนับวันความรู้สึกยิ่งเบนทิศไปเป็นความรักลูกเดียว ส่วนเหลียนฮวามาต่อกันที่ชุดห้องหออลวน เล่มที่ 2 มารกระบี่ขอรัก เซียวเฟยวิญญาณอาวุธ ถูกอินเจ๋อวิญญาณอาวุธเหมือนกันจับไปแดนเซียนตามคำสั่งเซียนกระบี่ผู้เป็นนาย แต่ทันทีที่เห็นร่างอันงดงามของเซียวเฟย เขาก็เกิดความปรารถนาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่เซียวเฟยอยากแข็งแกร่งขึ้นเพื่อเอาชนะเขา พอเขาเสนอพลังให้นางดูด นางจึงรับด้วยความเต็มใจ แต่เขากลับปฏิบัติคนไม่เป็นเสียเลย เรื่องต่อมาเป็นเล่มสุดท้ายในชุดห้องหอโอลวน แม่ทัพขอแต่งงาน หลิวหุ้ยเหนียงหญิงสาวกึ่งไม้เพราะถูกสามีทิ้งร้างไปสอบขุนนาง ถูกชูสงผู้คุ้มกันขบวนสินค้าตามตอแย ทั้งที่เขารู้ว่านางมีลูกมีสามีแล้ว เพื่อเลี่ยงคำครหานางจึงหนีเขาทุกทาง แต่พอนางพาลูกหนีเข้าเมืองหลวงไปตามหาสามี เขาก็มาคุ้มกันนาง แถมยังดูแลนางลับๆสารพัด ถึงขั้นหลอกพานางไปเห็นสามีทรยศกับตา เรื่องสุดท้ายยังคงเป็นผลงานของโม่เหยียน เซียนสาวซ่อนกายนิยายสองเล่มจบ อันจือเซียนเก็บแหวนวิเศษที่ทำให้เข้าออกบ้านเซียนที่เป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งได้ แต่ตอนทดลองใช้งานนางดันออกมาเจออี้เฟย หลังจากนั้นก็ยังเจอเขาอีกหลายที จนถูกเขาสงสัยว่าเป็นมือสังหารที่ตามมาฆ่าองค์ชายที่เขาอารักขา สุดท้ายเขาเลยต้องจับนางมาเค้นถาม แต่นางกลับร้องไห้ชี้หน้าด่าเขาว่าเขาขโมยเงินของนางไป แล้วมาเต็มอิ่มกับนิยายหลากหลายรสชาติกันได้ที่บูธ Bongkoch N40 นะคะ